วันนี้ผมมากับ All New D-Max 1.9 Blue Power ตัวยกสูงคันนี้ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดใครหาอยู่ดูคลิปนี้ได้เลยครับ
Te estaba buscando por la calle gritando, eso me está matando. Oh no. Te estaba buscando por la calle gritando, como un loco tomando. Es que yo sin ti y tú sin mí, dime que puedes ser feliz, esto no me gusta.
สวัสดีครับผมคิว SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมมาวันนี้น้องคิวจะพามาชมรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้เป็นรถที่คิวรับ turn เข้ามานะครับแล้วเปลี่ยนคันใหม่ไปนะครับผมแต่ว่าคิวมาขายราคาถูกที่สุดในตลาดให้เลยครับสำหรับ 1.9 Blue Power ตัวสูงคันนี้เลยนี่จัดไปนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าถูกกว่าตัวเตี้ย นะครับคันนี้ถูกกว่าตัวเตี้ยนะครับได้ตัวสูงด้วยที่สำคัญออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทเอากล้วยมาแลกผมก็พอนะครับตัวนี้คือ Isuzu All New D-Max 1.9 Blue Power เป็นตัว Highlander รุ่น L เกียร์ธรรมดา 6 สปีดปี 2016 นะครับคันนี้นะครับแต่ก่อนเคยขายอยู่ที่ 500,000 กว่าบาทนะครับวันนี้นะผมจะขายเพียง 479,000 บาทพอเอาเท่านี้แหละนะครับผมตัวนี้เป็นรถที่ผม turn เท่านะครับรู้ประวัติดีและการันตีเลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำได้ทั้งสิ้นนะครับผมไม่ต้องถามเงินดาวนะครับถูกขนาดนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวแน่นอนเอากล้วยมาแลกผมก็พอ1หวี1เครือหรือ1ต้นแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะครับใครอยากได้เงื่อนไขนี้โทร 098-469-6699 น้องคิวรับสายเองครับมาเดี๋ยวคิวพามาชมว่า 1.9 Blue Power ตัว Highlander คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับมาเลย คันนี้เป็นรถสีดำเดิมโรงงานนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้าแต่สภาพกริปมากเพราะอะไรเพราะเป็นรถบ้านนะครับลูกค้านำมา turn กับผมเองรู้ประวัติดีนะครับตัวนี้เป็นรถสีดำนะครับตัว L ที่เป็น Highlander ดูง่ายมากดูไฟหน้าเขาครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ LED อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ครบกระจังหน้าโครเมียมนะครับเป็นรถอุบลราชธานีบ้านผมเองผมคัดมาเองกับมือแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่น Highlander หรือตัวสูงเขาจะมีโป่งข้างมาให้4จุดมุมล้อแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าจะใส่ยางที่หนากว่าตัวเตี้ยทำให้การขับขี่เนี่ยนุ่มกว่าแน่นอนใครจะซื้อตัวเตี้ยผมว่ามาซื้อตัวสูงคันนี้คุ้มนะครับมาดูกันที่ล้อต่อ ล้อนี้ได้ล้อแม็กของ Isuzu ด้วยนะครับผมลายสวยนะเพราะว่า ปกติเนี่ยถ้าเป็นลายตัวนี้เนี่ยมันเรียกว่าเอาไว้ใช้แบบทนทานนะครับแล้วก็ยางเป็นยางสเปคตรงรุ่นนะครับนะมาดูซุ้มโชคเนี่ยผมคัดมาดูรถ เห็นไหม กริปสวยงามนะครับผมบอกเลยสภาพดีคันนี้นะครับไฟเลี้ยวอยู่กระจกมองข้างนะครับกุญแจมีทั้งกุญแจแบบ หลักและกุญแจสำรองให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวคิวสตาร์ทให้ดู ตัว All New เปิด cab ได้หมดนะนี่ ครับเปิดให้ดูเลย นี่นะครับสตาร์ทติดง่ายๆแอร์แบ็ก2ลูกนะครับผมพวงมาลัย power แล้วก็เลขไมล์ครับดูเลขไมล์ 111,396 กิโลเมตรนะครับไมล์น้อยด้วยนะครับเครื่องเสียงนะครับผมก็เครื่องเสียงเดิมโรงงานเกียร์คันนี้ได้เกียร์6 speed เครื่องยนต์นิ่งเงียบนะครับจัดไปนะใครสาย All New ผมว่าคันนี้เนี่ยเล้ามากราคาถูกดีมากครับ 479,000 บาทได้ตัวสูงคุ้มครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวด้านท้ายต่อนะครับรถตัวสูงก็ต้องมีกันชนท้ายมานะครับแล้วก็ตัวนี้ไฟถอยหลังนะครับจะไม่ใช่ตัวธรรมดาเพราะว่าไฟถอยหลังจะเป็นไฟ LED ในตัวเลยนะครับผมตัวนี้ จัดโปรโมชั่นนะครับออกรถไม่ต้องเอาเงินมาดาวนะครับเอากล้วยมาแลกรถไปขี่ได้เลยครับ เรามาชมกันต่อที่ภายใต้ฝากระโปรงนี้กันครับมาเลยนี่ นะครับราคาถูกที่สุดในท้องตลาดแต่สภาพผมบอกเลยสวยกริบนะครับดูเครื่องยนต์ เดิมๆโรงงานตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power 150 แรงม้าเชื้อเพลิงดีเซลเครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์ที่การันตีว่าอึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับผมถ้าเดิมๆนะอย่างนี้คือขับขี่ดีมากนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ไม่มีการตกแต่งอะไรนะครับโครงสร้างเดิมดูง่าย ดูพวกนี้เนี่ยมันจะมีรอยแต้มสีเห็นไหมจากโรงงานยังอยู่นะครับรูกลมต้องกลมน็อตทุกอย่างไม่มีการขัน นะครับวางคานเดิมหมดนะครับแล้วก็ตัวแผ่นเพจ ลักษณะเดิมไม่มีการแกะขยับเลยทั้งสิ้นนะครับนี่เหมือนมาตรฐานของเรานะครับแล้วก็ตัวเส้นสายฝากระโปรงเรียบเนียนแผ่นกันความร้อนมีมาให้สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะเป็นไงคันนี้ผมการันตีเลยรถ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นรถสภาพสวยเดิมโรงงานนะครับผมคันนี้ก็ใครอยากได้ราคาเพียง 479,000 บาทคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ไปเลยเอากล้วยมาแลกก็พอนะครับผมคือไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะเอาง่ายๆเงินดาวน์ของลูกค้าก็คือกล้วยนั่นเองนะครับผมแล้วผมก็จัดไฟแนนซ์ให้เรียบร้อยเลยนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยออกได้ทั่วประเทศใครอยากได้โทร 098-469-6699 นะครับผมน้องคิวรับสายเองครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ